สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับล้อเดียว วันนี้เรามีนัดขี่กับกลุ่มสกูตเตอร์เพกาวนะฮะ กลุ่มของพี่แดง วันนี้เราจะขี่จากที่ชะอำไปที่หัวหินแล้วก็จะไปชมวิวที่เขาหินเหล็กไฟ เดี๋ยวเราจะขี่ล้อเดียวตามไป ดูซิว่าจะรอดไหม น่าจะตามเขาไม่ทันฮะ นี่ครับอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวไปกันดีกว่า ไปครับ โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโดม สวัสดีครับ เดี๋ยวนะฮะ
โอ้โห โชคดีครับน้องๆเดี๋ยวเจอกัน
ออกเดินทางนะครับ จะรอดไหมเนาะ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง ขอบคุณครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตัดเลยตัดเลย แวะมารับพี่โจ๊กนะครับ ที่โรงแรมข้างๆอีกคนหนึ่งครับ ตรงไปเลยไปเลย โอ้ตรงนี้มองไม่รู้เรื่องเลย แซงเร็วได้เลย แซงตรง รอนิดนึง ชะลอนิดนึง ก็ เลยโค้งครับไปเลยรอดีๆครับ เข้าซ้ายเลย รถมาไกลๆ แซงได้เลย ไปได้ไปได้ หลังว่างหลังว่างแซงได้ช่องเล็กได้ ขี่ไม่ได้สัก20กิโลนะครับก็มาถึงตรงวังไกลกังวลนะครับก็ ขอ กาแฟคนละแก้วก่อนครับ รอข้ามถนนครับ รถหลังแซง2คันมอเตอร์ไซค์1รถยนต์1ไปเลย รถซ้ายหน้านะ ไม่ต้องเต็มนะเดี๋ยวมันแตก ไป ไปช้าๆย่อๆไป หนีบย่อยืดไป ย่อยืด ถ้าจะลงหลุมก็ลงไปเลยไป หนีบเป็นขาล่าง หนีบไป ย่อ ข้างหน้าเลี้ยวขวา ขวาถนนใหญ่ ถนนใหญ่ ขึ้นเขาแล้วครับ 16X กับมือใหม่จะ ไปได้ไหม น่าจะได้ หนีไว้หนีไว้รถหลังมา ลงละลงละ ออกได้ออกได้ออกได้ มาเลยว่า แต่แผนที่หายไปแล้วเลี้ยวโค้งไปก่อน โค้งไปเลย ตึงขาซ้ายไว้โค้งอย่างเงี้ยตึงขาซ้ายไว้หย่อนขาขวา จอดหน้าวัดก่อนเขาบีบแต่วัดนะ ซ้ายมือ จอดตรงนี้ก่อน ขอดูแผนที่ใหม่เพราะว่าแผนที่มันหายไปชิดซ้ายเลย หรือหนีบเบรกหนีบเบรกเหมือนกัน น่าจะซ้าย ซ้ายนี้ซ้าย ซ้ายนี้แหละซ้ายนี้แหละ เลี้ยวเลย โอ้โหข้างหน้า มันคือจุด ข้างหน้า นี่คือคอกม้ามั้งไม่ใช่สวน ไม่เห็นคอกม้าเลย ครบครับ หลังว่า ตีกว้างๆ ถึงแล้ว หลงครับหลง ไปหลงกันมาครับ นี่เรามาถึงกันแล้ว นี่นะครับปึ๊บนี่นะครับ มาแล้วสกุต ถึงแล้วครับ ปึ๊บถึงกันแล้ว ไปหลงมาครับ ถึงนะครับ จุดชมวิวหินเหล็กไฟ
แล้วเดี๋ยวโจ๊กเขาเข็นไปเรื่อยๆ จะได้มีคอนเทนต์
เดี๋ยวเขาแวะนู่นแวะนี่เขา
ก็ขอบคุณ 16X ของน้องแก๊ปด้วยนะครับ จากจิวอินโนเทคนะครับ
ก็ดีนะ
ให้ ยืมมาเป็นเดือนๆเลยครับ
ใจคือทรายแต่อย่างเมื่อกี้
พี่ลองดูได้
ไม่ใช่
ขับสลิปตลอด
อย่างเมื่อกี้นะเทเข้าโค้งมันใจมีมันเคยรู้ว่ามีดอกมีอะไรแต่รสชาติไม่เหมือนกัน คือความลื่นมีเหมือนกันดอก
แต่จริงๆก่อนจะซื้อต้องดู YouTube อ่ะ
คุณไปลุยแหลกเลยใช่ไหม
เนี่ยเราก็ทำได้แต่พอซื้อมาปุ๊บมัน
ตอนนี้สกูตเตอร์ก็ขอกลับกันก่อนนะครับ เพราะว่ามาถึงก่อนเราสักพักแล้วฮะ ส่วนเราก็เดี๋ยวอยู่ต่ออีกสักนิดนึง เดี๋ยวก็ลงกันแล้วครับ เดี๋ยว มันจะค่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะลงจากเขา หินเหล็กไฟแล้วนะครับ มืดเลย ยังมีคน ลงพร้อมๆเราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงเขานะครับมืดมากเลยเดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับ ทางลง ชันมัน แล้วก็ชะลอไว้ ไปเลย ยืนตรงๆไว้มันเบรกเอง ดึงไว้ดึงไว้ นั่นแหละถูกแล้ว ดึงไว้ปกติเลย ออกกลางหน่อยได้นะจะได้ตีวงกว้างหน่อย กลางนิดนึง ดึง ถ้าดึงไม่อยู่ก็ย่อครับ สวยไป ดูครับข้างล่างชันๆหน่อยนะฮะ ชันมากเลยครับ ดึงไว้ นั่นแหละดี ตึงขาขวาไว้ จะได้เลี้ยวได้ ปล่อยลงเลยปล่อยตรงๆเลย ดีดี โอเคครับผ่านมา1จุดแล้วครับต่อไปซ้ายต่อเลย รถมอเตอร์ไซค์มานะ จอดก่อนโอเค เดี๋ยวเราจะลงอีกช่วงหนึ่งนะครับ
ลงฝั่งนี้เลยไหม
ลงได้เลยป้าย ดึงตึงไว้เลย ทางขาลงจะยากกว่าขาขึ้นนะครับ ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเร็วกว่านั้นก็จะทรงตัวได้ง่ายกว่า รถหลังมา โอเคเราจอดก่อนดีกว่า ดึงไว้ขาตึงดึงไว้ นั่นแหละ ได้อยู่มอไซค์โอเค สบายอยู่ไม่ชันเหมือนเมื่อกี้นี้ ขาตึงไว้ขาตึงไว้ ถ้ามันโค้งขวาก็ตึงขวาแล้วก็หย่อนซ้ายนิดนึงเดี๋ยวมันเลี้ยวให้เอง เหมือนมีรถไหมเหมือนมีใช่ไหม โอเคชะลอหน่อยไม่ต้องลงชะลอหน่อย โอเค ลงเลยก็ได้ อีกช่วงหนึ่งตรงนี้น่าจะชันสุดเท่ากับข้างบน เหมือนทำเหมือนเดิม รถหลังมาซะแล้ว ปึ๊บมาลงก่อน ถึงแล้ว ใกล้ละ รถมา ปึ๊บปึ๊บ โอเคไปเลย ว้ายลงมาแล้วครับ ถึงแล้วครับ อ๋อ พามือใหม่มาเชือดครับต้องลองครับ เดี๋ยวเราจะกลับลงไปที่หัวหินกันก่อนแล้วก็ชาร์จแบตเจ้า S18 สักแป๊บหนึ่ง ส่วน 16X น่าจะไม่ต้องชาร์จ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับชะอำกัน รถหลังมา ชะลอนี้ ไม่หรอกไม่มีอะไรหรอก ตามใจเลย ชะลอ ได้ได้เลย วิ่งเส้นในหน่อย เข้าซ้าย ยืนตรง